ครับ สวัสดีครับครูเป่าอีกแล้วนะครับ ก็นี่เป็นคลิปที่สองนะครับของเพลงแพ้ทางนะครับ ที่เราจะเปิด YouTube นะครับ แล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ระหว่างที่เล่นนะครับ ก็จะพูดไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรนะครับ แต่จะบอกว่าแต่ละท่อนนี้เป็นยังไงนะครับ ลองมาดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเปิดเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับ ก็อาจจะมีเสียงพูดเสียงอะไรเข้ามา อ่าอันนี้เริ่มนะครับ แล้วก็ E minor นะครับ intro ก็จะสองรอบนะครับ แล้วเข้า pattern นะครับ ลงลงขึ้นขึ้น ลง แล้วเข้าเนื้อร้องนะครับ
ทำไมเธอต้องคิดถึงที่เด็กส่วนใหญ่ ทำไมเธอต้องมองทุกครั้งที่เอ่ยว่า
ก็คอร์ดชุดเดิมนะครับ
เวลาที่ฉันมอง
pattern ก็ ลงลงขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนชุดคอร์ดนะครับ G ไป E minor C D นะครับ กลับมาชุดคอร์ดเดิมนะครับ อ่าชุดเดิมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น main หลักเลย โซโล่อีกครั้งหนึ่ง คอร์ด main หลักก็จะเป็นอันนี้นะครับ
หน้าตาอย่างฉันนั้นต้องเจียดหัวใจ เก็บอาการไว้ในใจจะสั่นระรัว
อย่าใจเราฟ้าเอ็นดูมารักสักตัว ฝึกร้องนี่ไว้ทีหลังนะครับ ก็ดีดให้ตาม YouTube คอร์ดชุดที่สองนะครับ E minor C D ท่อนฮุกนะครับ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ก็ใช้ pattern นี้ได้นะครับ ไม่ซับซ้อนอะไร อย่าบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ ตรงนี้ย้ำ G นิดนึงนะครับ ขอชุดเดิม ก็เล่นเซตนี้ได้นะครับ ก็จะเล่นได้เกือบทั้งเพลง กลับไปที่ฮุกนะครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงกลางๆค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ฝึกช้าๆก่อนก็ได้นะครับ
โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหม
แล้วก็ outro นะครับ ถ้าเต็มเต็ม ก่อนที่จะร้องนะครับก็ฝึกคอร์ดจนให้คุ้นชินนะครับ อ่าช่วงท้ายก็อาจจะดีดแค่จังหวะที่หนึ่งอย่างเดียว อืม อ่าประมาณนี้นะครับอืม ก็ถ้าเพลงนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเสียงมันสูงมากนะครับฉันแพ้ทางเราคาโป้ออกก็ได้นะครับก็เล่นเป็น G ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอหรือในกรณีไม่มีคาโป้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงร้องก็อาจจะเพิ่มจากตัวหนีบคาโป้นี้ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ก็ผู้หญิงก็จะร้องได้ง่ายขึ้นโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับลองไปเล่นกันดูนะครับเปิด YouTube แล้วก็ฝึกไปด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้สอนเพลงอะไรลอง request มานะครับแล้วจะสอนให้